สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆครูแก้มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะ ในหน่วย อวัยวะและการดูแลรักษานั่นเองค่ะในคลิปที่แล้วนะคะเด็กๆได้เรียนรู้กับคุณครูแนนนะคะ ในเรื่อง อะไรเอ่ยหน้าที่และการดูแลรักษาดวงตาของเราใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูแก้มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะ ในเรื่องหน้าที่นะคะและการดูแลรักษาหูของเรานั่นเองค่ะเด็กๆหูของเรามีเอาไว้ทำไมคะ มีหน้าที่ทำอะไรเอ่ย เอาไว้ฟังเสียงใช่ไหมคะเด็กๆแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะครูแก้มมีบทเพลงนะคะตาดูหูฟังนะคะมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันด้วยค่ะ
เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู
จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับบทเพลงตาดูหูฟังนั่นเองค่ะเด็กๆสนุกไหมเอ่ยสนุกใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะเด็กๆสำหรับหน้าที่และการดูแลรักษาหูของเราค่ะ
ำหรับวันที่สอง เราจะเรียนรู้เรื่อง หน้าที่และการดูแลรักษาหูของเราค่ะ หน้าที่ของหู ใช้ทำอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หูของเรามีหน้าที่ในการ รับฟังเสียงต่างๆ ถ้าเราไม่ได้ยินเสียง จะเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ย คงไม่สนุกแน่เลย ดังนั้น การดูแลรักษาหูของเรา เด็กๆห้ามใช้ไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แหย่เข้าไปในหูของเราเด็ดขาดเลย ทำได้ไหม โอเค เก่งมากค่ะ แล้วก็ถ้าเด็กๆไปอยู่ในที่ที่เสียงดังๆ เด็กๆต้องมีที่ครอบหู ปิดเสียงนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เสียงมันดังเกินไป เดี๋ยวจะทำให้หูของเราอื้อ แล้วหูของเราจะหนวกได้นะ ทำได้ไหมคะ เก่งมากๆค่ะ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษประจำวันนี้นะคะเด็กๆนั่นคือคำว่า ear ear แปลว่า หู เรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ e a R อ่านว่า ear แปลว่า หู เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะครูแก้มมีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำเป็นการบ้านกันด้วยนะคะ นั่นคือให้นักเรียนนะคะระบายสีอวัยวะ อวัยวะส่วนนี้นะคะ เรียกว่าอะไรคะที่เราเรียนไป เรียกว่าหูนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปหรือว่าคลิปวิดีโอนะคะ โดยให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ ว่าจะสวยมากแค่ไหนนะคะ และใบหูของเด็กๆนะคะ จะมีสีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆครูแก้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ เจอกับคุณครูแนนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะเด็กๆ